สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เรามาดูการขึ้นเทรลเลอร์ของ จานชูกันครับ กับเจ้าส้มลาย ขับเทรลเลอร์นะครับฟูโซ่เจ้าซุปเปอร์เก็ต โดย เสียนัท นอนัทสุดหล่อครับ รถขุดฮิตาชิสองร้อย ควบคุมการแสดงโดยจานชู เดินขึ้นมาแล้วเดินขึ้นมาแล้ว ขึ้นเทรลเลอร์ระดับเทพเลยครับ ไปฝั่งนู้นมากไปครับ ขยับขยาย นอนัดครับดูให้ครับ ไปฝั่งไหนมาก ฝั่งไหนน้อย เตรียมตัวย้ายครับ สำหรับ ทีมงานโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่น โอ้ฝากระโปรงเปิด ฝากระโปรงเปิด ฝากระโปรงเปิดเด้อฝั่งนู้นน่ะ ฝากระโปรงข้างน่ะ เอาไม้กันสายไฟครับ ขึ้นไปเสียบแล้ว สำหรับจานชู safety นะครับป้องกัน การเกี่ยวของสายไฟครับไม่ให้ติด เนื่องจากมีความสูง มาแล้วเสียตินของเรา แม่ทัพใหญ่ของทีมงานครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
มาจากดูงานครับ
หมานบอ
มานอยู่
<laughs>
กินหมูก่อน
ไปกินหมูก่อน กินหมูนี่
รอเห็นคลุก
โอ้ที่ไหนพี่
มาสีเลย
สี่เหลี่ยมประโคนชัย
ครับไปไหม
ไปผมจะไปดูดวงด้วย
เดี๋ยววิ่งผ่านพวกนั้นวิ่งตามถนนพอดีเลย
พี่เคยไปดูดวงไหม
ยัง
ที่บ้านสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ไป
อยู่ตรงไหน
รับรองพี่จะต้อง ตกใจกับคำวินิจฉัย
ในในผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านยกไปยกมาเลย
เสียตินบอกจะพาทีมงานไปกินหมูก่อนไปวิ่งหินคุก นะครับ ตอนนี้ไปเรียกหา พ่อผู้ใหญ่แล้วครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านสำราญโกนตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ
เสร็จแล้วงานกิโลเดียวเอง
เขาเดินตากแดดคู่กันมาแล้วครับ เสียนนท์กับเสียบอยครับ
ไหนไหน
ไปแล้ว นนน้อยนนใหญ่อยู่นี่ครับ
โอ้โห
<laughs> ยังล่ะ
ยางไหม
อะไรเสียบอย
ยังไง
ทำไมยางไหมมันจะใช้ได้นานขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
โอ้โห เดี๋ยว
อ๋อที่ไหนได้เขาเดินมาแซว
มันสูงเท่ากันไหมกับฝั่งนู้น
เท่ากัน
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนสองเส้นเลยดิ
ไอ้ซุ้ม ซุ้ม เปลี่ยนสองเส้นนั่นแหละมันซุ้มไม่เท่ากันไม่เท่ากันมันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่คนละข้าง
นั่นแหละไอ้ข้างนู้นมัน นี่ไงดีด้วยอันนี้ต้องจับกับหัวต้องจับแบบผมเนาะแข็งเลย
แล้วเขาก็เดินต่อครับ
เนี่ยเนี่ยจับกับขากระจกก็ได้เนี่ย
ยึดไม่ยึดยึดฝั่งนู้น
ไหมนี่
ไม่ต้องยึดตรงนี้
อะไร
ยึดตรงนี้
ไม่ให้มันหักนะ
ได้
ยึดตรงนี้
แล้วก็จับตรงกลางของ
ไม่ให้มันหักนะ
ก็มือของผมอ่ะนอกทนเนาะ จับกับหัวเลยอย่างแน่น
อืม
ขากระจกรถผมต้องเปลี่ยนสองข้าง
อย่างคือจับหัว
เอาจับกับหัวผม
<laughs> อ๋อนนท์บอกจับกับหัวก็เลยจับหัว ไปแล้ว พี่ขับเทรลเลอร์บ่ โอ้เสียติดขับเทรลเลอร์นะครับ
เส้นทางมาแล้วมันจะได้ไปเร็วไง
แกปตามเขา
อ๋อนี่เท่าแก่นั่นลูกน้องนั่นลูกน้องใช่ไหม
อันนี้ลูกน้อง ลูกน้อง
อ่า
ลูกน้องลูก
จันโชว์สั่งรีบบอกรีบไปรีบมานะ
เร็ว
เออ
เร็วเท่าแก่ก่อน เราเท่าแก่ก่อนลูกน้อง
เออ
ไปไปไป
เออเปิดแต่ไล่เปิดแต่ไล่ ย้ายครับ โดยจะเป็นทางด้านเสียตินนะครับ
ยังไม่ได้คลิปเลยพี่
ขับรถเทรลเลอร์ จานโช บอกยังไม่ได้คลิปเปิดก่อนก่อนที่เขาจะออก เสียวุฒิดัมซิ่งดินด่วนครับ ไปแล้วนั่นก็ มือขวาจับพวงมาลัยมือซ้ายจับขากล้อง
ตอนนี้ก็จะทำการเดินทางนะครับไปหมู่บ้าน
อ้าวนอนงนอนัด
สี่เหลี่ยมนะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว ออกตัวมาแล้วสำหรับเจ้าซูเปอร์เกต เดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกทุกคันทุกทุกท่าน ตามมาด้วยหมาขาวเจ้าเสน่ห์ ตามมาด้วย เจ้ายักษ์ ตามมาด้วยดับซิ่งดินด่วนครับเสียวุฒิ เสียต้อมออกมา น้องมะนายน้องมะนาวครับบี้ติดติด ถอธงคันสุดท้ายครับ เสียนนท์อยู่ฝั่งนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วเสียนนท์ ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะตามกันไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ